โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง NTPbon กันอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม DragonBall dokkan battle นั่นเองครับ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ part 2นะครับของตัว10 ปีนั่นเองนะครับในตัวส่วนของ dokkan battle นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปิดกาชากันนั่นเองนะทุกคน <laughs> โดยเพชรที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเอามากๆ แต่ตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดคาดไปนิดนึงนะทุกคน คือผมนึกว่ามันจะมีในตัวส่วนของตู้ตั๋วนะครับที่แบบว่าสามารถเอาตั๋วลุงเนี่ยไปเปิดในตัวส่วนของ 10 ปีได้ ซึ่งปกติมันควรจะมีนะ แต่ไม่คิดว่าน่าคือส่วนใหญ่ตอนนี้น่าจะเดาว่าน่าจะมา part 3นะครับไม่น่าจะมา part 2ก็คือตั๋วนี้นะครับก็คือตอน off tank เนาะก็คือตั๋วขอบคุณนั่นเอง ตอนแรกก็นึกว่าจะมา part 2นะควรจะได้เปิดตั๋วนี้ไปด้วยก็จะได้แบบเพิ่มงบในการเปิดกาชาให้เพื่อนดูนั่นเอง สรุปนะครับก็คือไม่มานะครับเท่าที่ดูเนาะเดี๋ยวผมลองเช็คอีกทีนะครับว่าตู้นี้จะมาหรือเปล่า แต่ถ้าที่ดูไม่มานะครับ น่าจะต้องรอในตัวส่วนของ part 3นะครับคนถึงจะได้เปิดตั๋วตอน off tank เนาะก็แต่ไม่เป็นไร คือด้วยความที่มีแค่ 300 ก็คงต้องเปิดแค่ 300 นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าเนี่ยเพชรหายไปไหนหมด รอบที่แล้วก็เปิดแค่ 700 เองไม่ใช่เหรอ คือผมเองก็เอาไปเปิดในตัวส่วนของ part 1ไปบ้างนะครับ เพื่อหาตัวละครที่ผมยังไม่มี ซึ่งก็ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังขาดในตัวส่วนของโกฮังนะครับ ตัวสีแดงนะครับเวอร์ไวแต่ไม่เป็นไรเรารอแลกเหรียญเอาก็ได้ แต่วันนี้ด้วยความที่เรานะครับรอ part 2กันอย่างยาวนาน ก็เลยว่ามาขอเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอยากได้มาเล่นนั่นเอง ในตัวส่วนของโกจิต้านั่นเองนะครับ แล้วก็โกฮังแล้วก็โกคูเอฟิเซอร์โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นผมขอเช็คดวงกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าช่วงนี้ดวงดีหรือเปล่านะขอเปิดพวกตั๋วฟรีอะไรพวกนี้เล่นๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับทำให้คลิปมันนานเฉยๆ <laughs> ก็บอกได้คำเดียวว่าโกจิต้านี่ค่อนข้างโหดนะครับ จากความสามารถ skill นะครับ อาจจะกลายเป็นอันดับหนึ่งแทนเบจิโต้ไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อันดับหนึ่งของเกมเป็นเบจิโต้นั่นเองเนาะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูนะครับว่าพอได้มาแล้วจะเวอร์แค่ไหน แต่ถ้า Active Skill ที่เป็นแบบว่าบอลลุงผมเองก็ค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าแบบเหมือนเป็นแอนิเมชันเฉพาะใช่ไหมครับของทางดกคังแล้วก็ถ้าใครติดตามในตัวส่วนของไดมะใช่ไหมครับ ตอนล่าสุดเนาะที่เพิ่งลงไปก็มีการเปิดเผยนะครับว่าไม่ได้เปิดเผยสิน่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ใช่ไหมครับ แบบ Official นั่นเองเนาะโอเค โอ้มีกระจกแตกด้วยเหรอ โอเค ครั้งเดียวนะครับ โอเค ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า 300 รอบนี้จะดวงดีเหมือน 700 หรือเปล่า <laughs> นะ อันนี้เปิดพังๆไปก่อนนะทุกคนขอเช็คดวงกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดในตัวส่วนของตู้จริงให้เพื่อนๆดูกันละ โอเคได้ LR มานะครับอย่างนี้ <laughs> ถ้าได้ LR ในตัวส่วนของ Friend Point นี่อาจจะดวงไม่ดีหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเราต้องการมาใช้ Point นั่นเอง โอเคเรามาเริ่มเปิดกันดีกว่านะครับสำหรับตู้โดคังนะครับ10 ปี part 2นั่นเองครับผมขอเปิดประเดิมที่ ตู้โกจิต้าก่อนแล้วกันนะครับนะเพราะว่าอยากได้มากโอเคขอจิ้มจิ้มหน่อย มาเป็นตัวละครสีฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ต้องเป็นเงาเวจิต้าเท่านั้นนะ โอเคมา พร้อมแล้วลุย เห็นว่าจะมีแอนิเมชันตอนฟิลจะเป็น โกจิต้าใช่ไหมครับ โอเค โอเคมาแค่โกเทนนะครับ โอ้ไม่น่าได้ลุ้นเลยนะครับ แย่แล้วทุกคนดวงเราหมดไปตั้งแต่ part 1หรือเปล่าอย่างนี้ อ่ะ โอเค step แรกยังไม่มีอะไรนะครับ มาผมไปต่อเลยแล้วกัน มาขอลุ้นหน่อย ครั้งที่2นะครับ โอเคคุณรุดินมานะครับได้ลุ้น น่าจะ feature หรือเปล่า หรือแค่ SSR 3 ตัวขั้นต่ำ โอเคยังไม่มีแอนิเมชัน โอเคไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยนะทุกคน น่าจะเป็นแค่ SSR นะครับ3ตัวเนาะ โอเค เงียบเงียบเหงามากนะทุกคนขอไปย้ายไป ข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอย้ายไปเปิดตู้ข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าข้างบนเดี๋ยวเราต้องเก็บไว้เนาะเพราะว่าผมต้องการจะเปิด2ตู้อยู่แล้วแหละมา โอเคคุณลินมาอีกรอบแล้วโอ้รอบนี้แปลงร่างเป็นเบจิต้านะครับเอ้ย เรียกเบจิต้ามาฟิวชั่นนะครับอ๋อเป็นโกจิต้าบลูอ่ะได้ลุ้น LR กันครับรอบนี้ ขอเป็นหน้าตู้เลยไหม โอเคยังไม่มานะครับ โอเค หน้าตู้มาเป็นในตัวส่วนของข้างตู้นะครับ แล้วก็ข้างตู้อีกตัวทุกคนคาร์นิวัล2ตัว Oh my god ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไปปลดเส้นทางเอาแล้วกันนะครับโอเคไปกันต่อเลยรู้สึกว่าตู้ข้างล่างจะดวงดีกว่านะ ถ้าเมื่อกี้ท่านบิวบินมาเดี่ยวๆก็น่าจะได้ลุ้นหรือเปล่านะ โอ้เป็นแอนิเมชันไซยาก็อตนะครับ โอเค โอ้ได้โกเทนที่เป็น SR สีเหลืองอยู่นะผมก็อยากได้อยู่นะ แต่แค่ไม่เป็นไร เราอยากได้หน้าตู้มากกว่า ขอหน้าตู้หน่อยได้ไหม โอเคนะครับเบจิต้ามาได้ลุ้นโอกาสฟิวชั่นอยู่นะ โอเคฟิวชั่นนะครับ ขอเป็น blue ได้ไหม โอเค ไม่ blue นะควรแต่เป็นร่างนี้ ผมมีอคติกับร่างนี้อยู่นะ ไม่ใช่อคติทางลบนะครับ เป็นอคติทางดีนั่นเองเนาะ ก็หวังว่าจะออกให้เรานะ ไม่น่าใช่ feature หรือเปล่านะสำหรับ โอเค อ๋อออก LR ข้างตู้กันรัวๆนะทุกคน โอเคนะครับ เราเดินทางมาถึง step ฟรีกันแล้วนะ แล้วก็เหลือเพชร50 เม็ดนะครับ สงสัยโดนจะไปหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยตั้งแต่ part แรก มา ขอสักตัว ขอเป็นโกฮังได้ไหมผมชอบโกฮังมากกว่านะ ท่านบิวมาอีกแล้วนะครับทุกคน โอไวดะนะครับ ก็ได้ลุ้น feature นะครับเอ๊ะเป็น GT Animation นะครับ ก็ โอเค โอเค เป็น GT Animation มันหมายความว่ายังไง ก็ การันตีหน้าตู้ไหม โอ้โห เป็น LR Goku Black นะครับ แต่ มันใช่ feature ข้างตู้ใช่ไหม ขออีกสักตัวได้ไหม โอเค โกคูแบ็กมันอยู่ในข้างตู้ด้วยเหรอทุกคนแน่แหละ สงสัยเราจะเกลือนะครับสำหรับ part นี้เนาะแต่ไม่เป็นไรรอบนี้เรามีงบน้อยนะครับ ก็ เกลือก็ไม่แปลกอ่ะ สุดท้ายนะครับ ก็2 ulti สุดท้ายเนาะก่อนปิดคลิปนั่นเอง มา ขอหน่อยนะครับโกจิต้านี่นะครับสำหรับ part นี้เนาะ ไปกันเลย โอเค เอ๊ะ ผมเห็นผิวโกคูมันแปลกๆหรือเปล่าทุกคน ไม่น่าใช่เนาะ โอเค ไม่ฟิวชั่นนะครับ <laughs> น่าจะเกลือนะทุกคน part นี้ แต่ต้องไปลุ้น step สุดท้ายกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า เมื่อกี้เบจิต้ามาก็ไม่ได้ฟิลนะทุกคน น่าเสียดาย มา ไปกันต่อครับ มา step สุดท้ายครับ ขอปิดคลิปสวยๆให้เพื่อนๆหน่อยแล้วกัน โอเคเบจิต้ามานะครับ ขอฟิวชั่นได้ไหม ฟิวชั่นนะ โอเค ไม่ฟิวนะทุกคน ก็ สรุป 300 เม็ดวันนี้นะครับ ที่มาเปิดให้เพื่อนดูก็น่าจะเกลือนะครับ ไปทำสภาพนั่นเองเนาะ โอ้โหเรียกง่ายๆว่าสงสัย part หนึ่งเราดวงดีไปนะครับ part สองก็เลยเล่นเราหนักเลย โอเค โอเค ทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการมาเปิดกาชาในตัวส่วนของ part ที่ 2 นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวผมหลังจากนี้ก็คงไปฟาร์มหาเพชรมาเปิดเรื่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าตู้ตั๋วมาเมื่อไหร่ก็จะมาทำคลิปเปิดกาชาให้เพื่อนดูอีกรอบนะครับอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็ขอให้เพื่อนนะครับดวงดีกันนะครับสำหรับ part ที่2นั่นเองก็ได้ตัวละครที่ตัวเองหวังนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปให้ผมนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ก็ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆ ก็มาอัดเทปเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพราะว่าในตัวส่วนของที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าในตัวส่วนของ ตู้สำหรับที่ใช้ตั๋วนะครับ มันคือตอนที่ผมเปิดเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาตอนบ่ายโมงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตู้ตั๋วนะครับก็ยังไม่มานะแต่ว่าคือผมเนี่ยเพิ่งไปเห็นการอัปเดตในตัวส่วนของบ่ายสองไม่ก็บ่ายสามเนี่ยแถวๆนี้นะครับก็มีการ ยัดตู้ตั๋วมานั่นเองนะครับ ก็เลยต้อง มาทำการทำคลิปเสริมเพิ่มเติมอีกนะทุกคนอ่ะก็ถือว่ายังไม่หมดสิ้นนะครับสำหรับการสุ่มกาชาของเรานะครับ ก็จะมาทำการต่อกัน แล้วก็ผมก็ได้ไปทำการนะครับฟาร์มเพชรเพิ่มมาอีก 50 เม็ดนั่นเองอ่ะทีนี้ก็ หวังว่าน่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วของผมหรือเปล่านะครับ นอกจากจะรอฟาร์มจากพวกECA นั่นเองนะครับอ่ะแต่ที่แน่นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้ตั๋วนะครับ ก็จะสามารถเปิดได้ทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเลื่อนหาแป๊บนึงก็เป็น ตู้ตั๋วนะครับ 70 ใบที่เราทำการเก็บกันมานั่นเองนะครับ ระหว่าง part 1 part 2นะครับ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง ก็ มาทำการเปิดกันดีกว่าครับว่าหวังว่าจะได้ ในตู้ตั๋วนะแล้วอยากได้เพชรเหลือสักหน่อยดีกว่า นะ เหมือนการอัดคลิปใหม่ไปเลยดีกว่า มาขอเปิดตู้ตั๋วเลยแล้วกันนะครับ แหมตอนแรกเราก็นึกว่าจะปิดคลิปไปที่300 เมตรนะทุกคนแต่ไม่ใช่นะครับ ตู้ตั๋วมาพอดีเนาะเราก็ไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่า ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยทุกคนผมรู้สึกว่าสีตัวละครโกคูมันตกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เอาง่ายๆคือมาตีแรกเราก็เกลือนะ <laughs> Oh my god คือผมไปเห็นผ่านทวิตมานะครับว่าในตัวส่วนของ Official ครับเขามีการลงในตัวส่วนของ ตู้ตั๋วสักทีเนาะผมก็เลยทำคลิปต่อทันทีเลยนะครับ เพราะว่า ใจมันอยากเปิดต่อนั่นเองนะฮะโอเคมาไปกันต่อครับ ตู้ตั๋วผมขอเปิดตู้โกจิต้าสัก4นะครับ แล้วก็ ตู้ข้างล่างอีกสัก3แล้วกันครับ แต่ตอนนี้2ครั้งเกลือนะสำหรับตู้ตั๋วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอย้ายไปตู้ข้างล่าง ก่อนแล้วกัน2รอบไหม โอเครอบเดียวนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่า โอเคไม่น่ามีอะไรนะครับ โอเคขอย้ายไปตู้ข้างล่างแทนนะครับ มาลุ้นฟรีเซอร์กับโกฮังกันดีกว่าขอโกฮังได้ไหมผมชอบโกฮัง สำหรับการฟาร์มเพชรผมก็ไปฟาร์มพวกด่านยากๆครับที่มานะเอ๊ะทำไมเปิดตั๋วมันดูเกลือแปลกๆทุกคน คือคนคิดผมไหม ทำไมเปิดตั๋วมันดูเกลือแปลกๆวะ <laughs> โอเคไซยาบู โอเค เป็น Ultra Instinct นะครับแต่ผมไม่รู้แอนิเมชันนี้มันจะให้อะไรนะครับหวังว่าจะเป็นหน้าตู้นะ โอเคเป็นข้างตู้นะครับเป็นโกคู เห็นว่าตัวนี้มีโอกาสได้ ECA นะทุกคนแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ ECA หรือเปล่า ECA LR ครับ ก็โอเคไปกันต่อนะครับ โอเคเบจิต้ามาครับหวังว่าจะฟิวชั่นนะ โอไวดะนะครับทุกคนแต่ไม่ฟิวชั่นเฉยเลยแปลกดี แต่มันได้ feature นะครับหน้าตู้นะครับก็เป็น Ultra Instinct นะครับ เอ้ย ไม่ได้การันตีหน้าตู้สิแต่ว่าภายในตู้นะครับก็มาลุ้นโอเคทุกคนได้มาเป็นตัวละครฟรีเซอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวแรกของ part ที่2นั่นเอง โอเคเราได้ ฟรีเซอร์มาแล้วนะ Fake Out ถ้าเป็นโกฮังนี่ peak นะ โอเคไม่ใช่โกฮังนะทุกคนนึกว่าจะเป็นเหมือน part 1นะครับที่ Fake Out ออกมาเป็น10ปีนะ แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราได้ฟรีเซอร์มาแล้วเนาะก็ ถือว่า โอเค part 2เราได้มีตัวเล่นแล้ว ผู้นำ เดี๋ยวผมขอดูผู้นำเนาะ Battle of Fate 220% นั่นเอง โอเค ผมขอย้ายไปตู้ของโกจิต้าต่อแล้วกันนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยผมขอโกฮังมาปลดสักเส้นทางได้ไหม <laughs> ขอโกฮังมาหน่อยได้ไหม โอเคได้ feature ลุ้น feature อยู่นะครับ โอไว้ได้นะครับเป็นแอนิเมชันอะไรเอ่ย โอเคเป็น ท่าบอเกงกิในภาคจอมันบูนะครับ เป็นโกจิต้าเลยได้ไหม ปิดสวยๆเลยครับ โอ้เป็นโบลี่ตัวนี้นะครับ ผมยังไม่มีนะทุกคนก็ใช้ได้นะครับ เป็นตัวที่ยังไม่มี แปลว่าผมจะได้ไม่ต้องเอาเหรียญไปแลกมันนั่นเอง โอเค ล็อกไว้เลยก็เปิดตั๋วนี่คุ้มกว่าเปิดเพชรอีกนะทุกคน 30 โอเค เดี๋ยวเหลืออีก 20 ผมขอสลับเปิดแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดตู้ข้างล่างดีกว่าเนาะ ก็อยากได้โกฮังนะครับ เพราะว่าตู้ข้างล่างจะได้ปิดไปอย่างสวยงามนั่นเอง อ่ะ ไปกันเลยครับ ขอโกฮังได้ไหม โอเค ได้ลุ้นฟีเจอร์นะครับทุกคน โอเคไซยาบูนะครับ เป็น LR feature นะ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น LR feature ด้วย เพราะเปิดในตู้นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นโกฮังนะ มา โกฮังไหม โอเค เป็นโกคูแอนวิทนะครับ ซึ่ง เป็นข้างตู้นะ ขออีกตัวได้ไหมอะ โอเค ไม่ให้เรานะครับ อีกตัวเนาะ มาสลับไปเปิดตู้ข้างบนดีกว่าครับ อ่ะ รอบนี้ขอโกจิต้านะครับ มันติดสุดท้ายของตู้ตั๋วนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดเพชรทิ้งท้ายให้ด้วยเนาะ โอเค ไป ขอที่เด็ดหน่อย โอเค เบจิต้ามานะครับ ขอฟิวชั่นได้ไหม โอเค ทุกคนไม่ฟิวชั่นนะครับ ผมรู้สึกว่าตู้ข้างบนเนี่ยจะหนักกว่าตู้ข้างล่างอีกนะ แต่ไม่เป็นไรเราอยากได้โกจิต้า ถ้าจะ part 2ที่อยากได้มาสุดผมอยากได้โกจิต้านะครับ อ่ะ สำหรับ เปิดตัวถามว่าคุ้มไหม ผมมองว่าคุ้มนะครับ ผมได้ตัว part 2ฟรีเซอร์เนาะ มา1ตัว แล้วก็ตัวละครที่ผมยังไม่มีอย่างโบลี่นะครับ มาเพิ่มด้วยอีก1ตัว ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับตู้ตัว มา ส่งเพชรทิ้งท้ายเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าจะออกนะครับ สำหรับตัวละครอย่างโกจิต้านั่นเอง มาติดสุดท้ายทิ้งทวนเดือดๆหน่อย โอ้แหลกด้วยนะครับ <laughs> โอเคป่ะ แอนิเมชันดูมั่วมากเลยนะครับ แปลว่าน่าจะเกลือนะทุกคน มีอะไรให้ลุ้นหน่อยไหม โอเค อีกร่างได้ไหมโอเค น่าจะฟีเจอร์หรือเปล่านะครับ อย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะ Fake Out เหรอ โอ้โห ตกใจนึกว่า Fake Out นะทุกคน ไม่น่าใช่ฟีเจอร์หรือเปล่า โอเคทุกคน ได้มาเป็นโบลี่ มาปลดเส้นทางเนาะ เป็นตัวที่ผมยังไม่มีแต่ได้มาแล้วเมื่อกี้ในตู้ตั๋วจะมาอีกเหรอ ขออีกตัวได้ไหม โอเค ก็โอเคทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดกาชาเพิ่มเติมนะครับ ในตัวส่วนของ ที่เปิดไป 300 ก่อนหน้านี้นะครับ ก็บทสรุปนะครับก็เดี๋ยวผมไปในตัวส่วนของตัวละครก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาแท็กออกก่อนนะครับ จะได้ดูผลประกอบการวันนี้ว่า ยังไง อ่ะโบลี่นะครับผมได้มา 2 ตัวเนาะก็จะเอาไปปลดเส้นทางนะครับ ตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวละคร ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับตอนเวอร์ไวแต่ก็ได้มาก็ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ได้ฟิเซอร์มานะครับ ในตัวส่วนของตัวละคร 10 ปีนั่นเอง ก็ ตอนนี้ก็แปลว่าขาด 2 ตัวนะครับ ในสำหรับ 10 ปีนี้นะครับ เพราะว่า part หนึ่งผมได้มาหมดแล้ว ก็เหลือแค่โกฮังกับโกจิต้านั่นเอง โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำคลิปดีสุ่มกาชาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย